สูตรที่ว่าเคยทำต้นไหนที่ดื้อเป็นไง
ที่ดื้อ
เล่าให้ฟังเองเลย
ก็ทดลองไอ้ด่างนี่แหละ
เนี่ยอัดให้เต็มเลย
อัดให้เต็มเลยปูพรมไปเลย แล้วเราก็อัดน้ำเป็นชั่วโมงหลังจากนั้นงวดต่อไปเราก็ปิดหัววาล์วเราไม่ต้องให้ละ
แล้วก็ แล้วตอนนี้เป็นไงเดี๋ยวก็เดิน
เดี๋ยวมันก็เดินดอกอ่ะ
นี่คือสูตรแล้วแต่ทางใบแล้วก็กระทุ้งให้มันหน่อยได้ชุดคายน้ำสร้างความเครียดให้มันออกดอกแต่ว่าของเราเองเนี่ยนะฮะดอกโอ้โห
ใช่
สมบูรณ์มากครับอันนี้ของสวนข้างเคียงกันเพื่อนบ้านที่แนะนำกันมาใช้ไล่ๆกันน่าจะ
ค่ะ
4-5 ปีแล้วเนาะตั้งแต่ของยังอยู่ตัว
แต่ที่ว่าใช้จริงจังเนี่ย2 ปี
แล้วดีไหม
แต่ไอ้หลานเขาคนตรงเมื่อกี้อ่ะมันไม่ยอมใช่นะ
ไม่เป็นไรบุญสัมพันธ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงเวลาแล้วตอนนี้เป็นไงของเขา
มันไม่ยอม ค่อยออก
ฮะ
ไม่ค่อยออก
<laughs> ไม่เป็นไรครับบุญสัมพันธ์คนที่มีบุญร่วมกันก็จะ
เขาเคยได้ปี 3 ล้านปีล้านเขาได้ล้านป่าแล้ว
คนเราอย่าคิดว่าตัวเองเก่ง
เนี่ยแต่ปีนี้ปีที่แล้วเราก็แนะนำมันทิ้งแล้วปีนี้มันยังดี
ครับ ไม่เป็นไรครับของป้าอ่อนเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณอย่างสูงนี่ของชื่อหนูเนาะข้างๆกันครับ
พี่หนู จ้ะ